สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆมาคุยกันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไอเดียที่ว่าเวลาของแต่ละคนเนี่ยอาจจะเดินไม่เท่ากันจริง
ค่ะ ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่เราพิสูจน์ได้จริง ๆ หัวข้อที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การยืดออกของเวลาหรือ time dilation ครับ
ค่ะ ปรากฏการณ์ที่เวลาของนาฬิกาเรือนหนึ่งอาจจะเดินช้าลง หรืออาจจะเร็วขึ้นเมื่อเทียบกับอีกเรือนหนึ่ง
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อมันเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน หรือว่าอยู่ในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงต่างกันยังไงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สองปัจจัยหลักๆ เลย
สำหรับการคุยกันครั้งนี้เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยครับ มีทั้งบทความวิชาการ อย่างเช่นจากวารสาร ไอ เจ อี เอ็ม หรือ พี เอ็ม ซี ที่ให้ข้อมูลเชิงลึก มีเอกสารประกอบการสอนฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยด้วย
ค่ะ แล้วก็มีพวกบทความสารานุกรมออนไลน์อย่างวิกิพีเดียภาษาไทยที่ช่วยให้เห็นภาพรวมกว้าง
นะครับ แล้วก็มีกระทู้ถามตอบใน Reddit ด้วย อันนี้จะสะท้อนคำถามความสงสัยจริง ๆ ของคนทั่วไปเลยครับ
ๆ น่าสนใจค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาทำความเข้าใจกันว่า เออทำไมเวลาถึงยืดหดได้ มันเกิดขึ้นจริงในสถานการณ์รอบตัวเราบ้างหรือเปล่า
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลย คือมันไปเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันอย่าง จี พี เอส ได้ยังไง
ใช่ครับ ขาดกันไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจความยืดหยุ่นของเวลากันเลยครับ ปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเวลาเดินไปเรื่อยๆเนาะด้วยจังหวะเดียวกันหมดเลย
ค่ะ เป็นความรู้สึกร่วมกัน
แต่พอไอน์สไตน์เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นมาเนี่ย ดูเหมือนว่าความเข้าใจพื้นฐานเรื่องเวลาของเราต้องเปลี่ยนไปเลย มันต่างจากฟิสิกส์ยุคก่อนยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือก่อนยุคไอน์สไตน์เนี่ย ฟิสิกส์แบบดั้งเดิมมองว่าเวลาเป็นสิ่งสมบูรณ์ absolute คือเดินเท่ากันเป๊ะๆเลย ไม่ว่าใครจะมองจากไหนหรือกำลังเคลื่อนที่ยังไงก็ตาม
เหมือนเป็นมาตรฐานกลางของจักรวาล
เวลาหรือ space time สี่มิติ
อ๋อสามมิติอวกาศบวกหนึ่งมิติเวลา
ใช่ค่ะ แล้วปริภูมิเวลาเนี่ยแหละค่ะ ที่มันมีความยืดหยุ่นได้ เหมือนเอ่อผืนผ้าใบที่มันยืดได้ หดได้ โค้งงอได้ ไม่ใช่ฉากหลังนิ่ง ๆ แข็ง ๆ อีกต่อไป
อ๋อ แสดงว่าความยืดหยุ่นของปริภูมิเวลานี้เอง ที่ทำให้เวลาที่เราวัดได้มันเปลี่ยนไปได้
ถูกต้องค่ะ
และปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้มันยืดหรือหดได้
มี สอง ปัจจัยหลักๆ เลยค่ะ คือความเร็วแล้วก็แรงโน้มถ่วง
เอาเรื่องความเร็วก่อนไหมครับ อันนี้อยู่ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Special Relativity หลักการก็คือว่ายิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้นเท่าไหร่ เวลาของสิ่งที่เคลื่อนที่นั้นนะคะจะเดินช้าลง เมื่อเราไปเทียบกับผู้สังเกตที่เคลื่อนที่ช้ากว่าหรืออยู่นิ่งๆ
เดินช้าลง
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกถึงการทดลองในความคิดที่เรียกว่า นาฬิกาแสงหรือ light clock ดูนะคะ
นาฬิกาแสง
ค่ะ จินตนาการว่ามีนาฬิกาในยานอวกาศนะคะ มันจับเวลาโดยการยิงลำแสงขึ้นลง ระหว่างกระจกสองบานที่อยู่ข้างบนกับข้างล่าง
ครับ
สำหรับนักบินที่อยู่ในยานลำแสงมันก็วิ่งขึ้นลงตรงๆ ธรรมดาเป็นระยะทางสั้นๆ
ครับผม
แต่สำหรับคนที่อยู่บนโลกมองเห็นยานอวกาศลำนี้เคลื่อนที่ผ่านไปเร็วมากๆ แสงในนาฬิกาเรือนนั้นนะคะ มันจะไม่ได้เดินทางแค่ขึ้นลงตรงๆ ในมุมมองของคนบนโลก
อ๋อ มันจะเดินทางเป็นแนวเฉียงเฉียงๆแหละครับ เพราะยานมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วย
ใช่เลยค่ะ มันจะเดินทางเป็นเส้นทางเฉียงเฉียงซิกแซก ซึ่งมันยาวกว่าเดิมมาก
อ่าฮะ พอเส้นทางยาวขึ้นแต่ความเร็วแสงมันเท่าเดิม ตรงนี้แหละประเด็น
ๆ นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ สัจพจน์ข้อแรกของไอน์สไตน์บอกว่า อัตราเร็วของแสงในสุญญากาศมีค่าคงที่เสมอ ไม่ว่าผู้สังเกตจะเคลื่อนที่อย่างไร
เป็นกฎเหล็กเลย
ค่ะ พอกฎมันเป็นแบบนี้ แต่ระยะทางที่แสงเดินทางในนาฬิกาแสงมันเปลี่ยนไป ในมุมมองของคนบนโลก สิ่งเดียวที่จะปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้ทุกอย่างลงตัวก็คือเวลานั่นเองค่ะ
เวลาต้องยืดออก
ใช่ค่ะ เวลาที่คนบนโลกวัดได้สำหรับการเดินทางไปกลับของแสงในยานน่ะ มันต้องนานขึ้น หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ นาฬิกาในยานอวกาศดูเหมือนจะเดินช้าลงจากมุมมองของคนบนโลก
เข้าใจแล้วครับ
มันจะมีตัวแปรทางคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Lorentz factor หรือแกมมาแกมมาที่จะบอกว่าเวลายืดออกไปแค่ไหน ค่าแกมมานี่จะมากกว่า หนึ่ง เสมอ แล้วก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสง
ยิ่งเร็ว เวลายิ่งช้าลงแบบทวีคูณเลย
ถูกต้องค่ะ
ฟังดูน่าทึ่งนะครับ แค่เคลื่อนที่เร็ว เวลาก็เปลี่ยนไปแล้ว แล้วอีกปัจจัยล่ะครับ แรงโน้มถ่วง อันนี้อยู่ในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป general relativity ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของ general relativity หลักการก็คือมวลสารและพลังงานเนี่ย มันทำให้ปริภูมิเวลาเกิดการโค้งงอ หรือ space time curvature
อ๋อ ที่เราชอบเห็นภาพลูกโบว์ลิ่งวางบนแผ่นยางอะเหรอครับ
ค่ะ ภาพนั้นช่วยอธิบายได้ดีเลย ความโค้งนี่แหละค่ะที่เราสัมผัสได้ในรูปของแรงโน้มถ่วง แล้วความโค้งนี่เองที่ส่งผลต่อการไหลของเวลาด้วย
ส่งผลยังไงครับ
กฎก็คือยิ่งอยู่ในบริเวณที่ปริภูมิเวลาโค้งมาก ก็คือที่ที่แรงโน้มถ่วงเข้มข้นมาก อย่างเช่น ใกล้ๆดาวมวลมากๆ เนี่ย เวลาในบริเวณนั้นจะยิ่งเดินช้าลงค่ะ เมื่อเทียบกับบริเวณที่โค้งน้อยกว่า หรือแรงโน้มถ่วงอ่อนกว่า
อือหือ
อาจจะนึกภาพเหมือนมีบ่อแรงโน้มถ่วง gravity well อยู่รอบๆดาว ยิ่งเราลงไปในบ่อลึกเท่าไหร่ เวลาก็จะยิ่งเดินช้าลงเท่านั้น
งั้นแสดงว่านาฬิกาที่วางอยู่บนพื้นโลก ก็เดินช้ากว่านาฬิกาที่อยู่บนยอดเขาสูงๆนะสิครับ เพราะอยู่ลึกในบ่อแรงโน้มถ่วงของโลกมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ช้ากว่าเล็กน้อย แต่ก็ช้ากว่าจริง ๆ
ฟังดูเป็นเรื่องสเกลใหญ่ๆ ระดับจักรวาลเลยนะครับ แต่ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง มีผลที่เราสังเกตได้บนโลกเลยไหมครับ หรือว่าเป็นแค่เรื่องทฤษฎีในห้องทดลอง
เกิดขึ้นรอบตัวเราตลอดเวลานะคะ แต่ในชีวิตประจำวัน ผลของมันน้อยมากจริง ๆ ค่ะ จนเราไม่รู้สึกเลย
เพราะความเร็วที่เราใช้หรือความสูงต่างกันนิดๆหน่อยๆ มันน้อยไป
ใช่ค่ะ เมื่อเทียบกับความเร็วแสง หรือความต่างของแรงโน้มถ่วงแบบสุดขั้วในอวกาศแล้ว มันน้อยมากจริง
แต่ก็มีสถานการณ์ที่เราเห็นผลชัดๆ ได้ใช่ไหมครับ
ๆ มีค่ะ ตัวอย่างที่ชัดมาก ๆ เลยคือในเครื่องเร่งอนุภาค Particle Accelerator ค่ะ
อ๋อ ที่เซิร์นหรือที่อื่น
ใช่ค่ะ พวกนักวิทยาศาสตร์เขาสามารถเร่งอนุภาคเล็ก ๆ อย่างเช่นมิวออน นิวออน ให้มีความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสงมาก ๆ ได้เลย
ๆ ครับ
เขาก็พบว่ามิวออนที่เคลื่อนที่เร็วมาก ๆ เหล่านี้เนี่ย มีอายุขัยเฉลี่ยก่อนที่มันจะสลายตัวไป นานกว่ามิวออนชนิดเดียวกันที่อยู่นิ่ง ๆ หรือเคลื่อนที่ช้า ๆ อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
โอ้นี่คือหลักฐานตรงๆ เลยว่าเวลาของมันยืดออกไปจริง
ใช่ค่ะ เป็นการยืนยันผลการยืดออกของเวลาเนื่องจากความเร็วได้อย่างแม่นยำมาก
ๆ แล้วมีการทดลองกับอะไรที่ใหญ่กว่าอนุภาคไหมครับ แบบนาฬิกาจริง ๆ เลย
มีค่ะ มีการทดลองที่ดังมาก ๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชื่อการทดลอง Hafele-Keating
อ๋อ เคยได้ยินชื่ออยู่ครับ
ค่ะ เขาเอานาฬิกาอะตอม ซึ่งเป็นนาฬิกาที่แม่นยำที่สุดในยุคนั้นนะคะ หลายเรือนเลย เอาขึ้นเครื่องบินพาณิชย์บินไปรอบโลกจริง ๆ เลยค่ะ
บินรอบโลก
ใช่ค่ะ ทั้งบินไปทางตะวันออกคือตามทิศการหมุนของโลก แล้วก็บินไปทางตะวันตก คือส่วนทิศการหมุนของโลก แล้วพอกลับมาก็เอาเวลามาเทียบกับนาฬิกาอะตอมอ้างอิงที่ตั้งอยู่บนพื้นโลกนิ่ง
แล้วผลเป็นยังไงครับ ตรงกับที่ทฤษฎีว่าไว้ไหม
ๆ ตรงเป๊กเลยค่ะ พบว่านาฬิกาที่บินไปรอบโลกเนี่ย เวลาเดินต่างออกไปจริง ๆ โดยผลรวมของทั้งการเคลื่อนที่เร็ว ซึ่งทำให้เวลาเดินช้าลง กับการที่มันอยู่สูงขึ้น แรงโน้มถ่วงอ่อนลงทำให้เวลาเดินเร็วขึ้น สองอย่างนี้มันหักล้างกัน
ครับ
ผลลัพธ์คือ นาฬิกาที่บินไปทางตะวันออก จะเดินช้ากว่านาฬิกาบนพื้นโลกไปนิดหน่อย ส่วนนาฬิกาที่บินไปทางตะวันตกกลับเดินเร็วกว่านิดหน่อย
ต่างกันแค่ไหนครับ พอจะวัดได้
วัดได้ค่ะ แต่ต่างกันน้อยมาก ระดับนาโนวินาที หรือหนึ่งในพันล้านวินาทีเท่านั้นเอง แต่ถึงจะน้อยมันก็พิสูจน์ชัดเจนว่า เวลาบนเครื่องบินเดินไม่เท่ากับเวลาบนพื้นดินจริง
โห แค่บินอยู่บนฟ้าเนี่ยนะ เวลาก็เปลี่ยนไปแล้ว แสดงว่าแค่อยู่ที่ความสูงต่างกันนิดหน่อย เวลาก็ไม่เท่ากันแล้วสิครับ
ใช่แล้วค่ะ มีการทดลองที่ยืนยันเรื่องนี้ตรงๆเลยนะคะ คือวางนาฬิกาอะตอม เรือนหนึ่งไว้ที่ฐานตึกสูงๆ อีกเรือนไว้บนยอดตึก
ครับ
ก็พบว่านาฬิกาเรือนบนเดินเร็วกว่าเรือนล่าง เล็กน้อยจริงๆค่ะ เพราะแรงโน้มถ่วงที่ยอดตึกมันอ่อนกว่าที่ฐานตึกนิดหน่อย
งั้นในทางทฤษฎีคนอยู่คอนโดชั้น สามสิบ เวลาก็เดินเร็วกว่าคนอยู่ชั้นหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงจริง ๆ ค่ะ น้อยมากๆ จนไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราเลย แต่ตามหลักการแล้วใช่ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องความสูงกับความเร็วแบบนี้ ผมก็นึกถึงนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ไอ เอส เอส เลยครับ
ค่ะ
พวกเขาโคจรรอบโลกเร็วมาก แถมยังอยู่สูงจากพื้นโลกพอสมควรเลย แบบนี้เวลาของพวกเขาจะเดินช้าลงหรือเร็วขึ้นครับ เมื่อเทียบกับพวกเราบนโลก
คำถามน่าสนใจมากค่ะ เพราะมันมีสองผลจากทฤษฎีสัมพัทธภาพมาเอ่อมาชนกันพอดีเลย
ยังไงครับ
อย่างแรกนะคะคือความเร็วสูง ไอ เอส เอส นี่โคจรรอบโลกด้วยความเร็วประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาทีนะคะ
เร็วมาก
ค่ะ เร็วขนาดนี้ตามหลักสัมพัทธภาพพิเศษ ความเร็วจะทำให้เวลาของนักบินอวกาศ เดินช้าลงเมื่อเทียบกับบนโลก
โอเค อันนี้ทำให้ช้าลง
ใช่ค่ะ แต่อย่างที่สองคือแรงโน้มถ่วงอ่อนกว่า ไอ เอส เอส อยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ณ จุดนั้นเนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกมันอ่อนกว่าบนพื้นผิวพอสมควรเลย
ครับ
ตามหลักสัมพัทธภาพทั่วไปแรงโน้มถ่วงที่อ่อนกว่า จะทำให้เวลาของนักบินอวกาศเดินเร็วขึ้นค่ะ เมื่อเทียบกับบนโลก
อ้าว มีทั้งดึงให้ช้าลงเพราะเร็ว แล้วก็ดึงให้เร็วขึ้น เพราะแรงโน้มถ่วงน้อยลง และสุดท้ายใครชนะล่ะครับเนี่ย
ในกรณีของ ไอ เอส เอส นะคะ ที่ระดับความสูงและความเร็วเท่านี้เนี่ย ผลจากความเร็วที่ทำให้เวลาช้าลง มีอิทธิพลมากกว่าผลจากแรงโน้มถ่วงที่อ่อนกว่า ที่ทำให้เวลาเร็วขึ้นอยู่นิดหน่อยค่ะ
อ๋อ งั้นสรุปคือ
สรุปก็คือ นักบินอวกาศบน ไอ เอส เอส จะแก่ช้ากว่าคนบนโลกนิดหน่อยจริง ๆ ค่ะ
นิดหน่อยนี่ประมาณไหนครับ
ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด วินาที ทุกๆ หก เดือนที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่บนนั้นค่ะ
โห น้อยมากๆ แต่ก็เกิดขึ้นจริง ทีนี้มีเทคโนโลยีไหนที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันที่ต้องพึ่งพาหลักการยืดหดของเวลานี้แบบจริงจังมากๆเลยครับ
มีเทคโนโลยีหนึ่งค่ะที่สำคัญสุดๆเลย แล้วก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ตลอดเวลา ไม่งั้นใช้งานไม่ได้เลย
อะไรครับ
นั่นคือระบบกำหนดตำแหน่งบนโลกหรือ จี พี เอส ที่อยู่ในมือถือ ในรถยนต์ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ของเราเนี่ยแหละค่ะ
จี พี เอส เนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อมันเกี่ยวกับการยืดหดของเวลาขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมนึกว่ามันแค่รับสัญญาณจากดาวเทียมแล้วบอกตำแหน่งเฉย
การทำงานของ จี พี เอส มันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ คือมันอาศัยการคำนวณระยะทางจากดาวเทียมอย่างน้อย สี่ ดวงมายังเครื่องรับของเรา
ครับ
โดยการวัดจากเวลาที่สัญญาณเดินทางจากดาวเทียมแต่ละดวงมาถึง ซึ่งการจะวัดเวลาเดินทางที่แม่นยำขนาดนั้นได้เนี่ย ทั้งดาวเทียมเองและระบบบนพื้นโลก ต้องมีนาฬิกาอะตอมที่เที่ยงตรงสุดยอดติดตั้งอยู่
นาฬิกาอะตอมเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วต้องเทียบเวลาหรือ synchronize กันตลอดเวลาด้วยความแม่นยำสูงมาก
แล้วความคลาดเคลื่อนของเวลาจากสัมพัทธภาพเนี่ยมันส่งผลกับ จี พี เอส มากขนาดไหนครับ
ๆ มากจนน่าตกใจเลยค่ะ คือดาวเทียม จี พี เอส เนี่ยโคจรอยู่ที่ความสูงประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรเหนือพื้นโลกนะคะ สูงกว่า ISS เยอะมาก
ใช่ครับ สูงมาก
แล้วก็มีความเร็วประมาณ สามจุดเก้า กิโลเมตรต่อวินาที ณ จุดนั้น ผลกระทบก็มี สอง ทางเหมือนเดิมค่ะ
เหมือน ISS เลย แต่ค่าอาจจะต่างกัน
ใช่ค่ะ อันแรกแรงโน้มถ่วงอ่อนกว่า เพราะอยู่สูงมากๆ แรงโน้มถ่วงโลกตรงนั้นอ่อนกว่าบนพื้นผิวเยอะมาก ผลนี้ทำให้เวลาบนดาวเทียมเดินเร็วขึ้นประมาณ สี่สิบห้า ไมโครวินาทีต่อวัน เมื่อเทียบกับบนโลก อันนี้เป็นผลกระทบหลักเลยค่ะ
สี่สิบห้า ไมโครวินาทีต่อวันทำให้เร็วขึ้น
ค่ะ ส่วนอันที่ สอง ความเร็วสูง การโคจรด้วยความเร็วสูง ก็ทำให้เวลาบนดาวเทียมเดิน ช้าลงประมาณ เจ็ด ไมโครวินาทีต่อวัน เมื่อเทียบกับบนโลก
โอเค อันนี้ทำให้ช้าลง เจ็ด
ค่ะ
เมื่อหักล้างกันแล้ว สี่สิบห้า เร็วขึ้น เจ็ด ช้าลง ผลสุทธิเป็นยังไงครับ
ผลสุทธิก็คือ นาฬิกาบนดาวเทียม จี พี เอส จะเดินเร็วกว่านาฬิกาบนพื้นโลก ประมาณ สามสิบแปด ไมโครวินาทีต่อวันค่ะ สี่สิบห้าลบเจ็ด ได้ สามสิบแปด
เร็วกว่า สามสิบแปด ไมโครวินาทีต่อวัน หรือ สามหมื่นแปดพัน นาโนวินาที ฟังดูอาจจะน้อยนะครับ แต่ถ้าไม่แก้ไขเลยจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าไม่มีการนำผลกระทบทางสัมพัทธภาพอันนี้มาคำนวณแล้วก็แก้ไขนะคะ ความคลาดเคลื่อน สามสิบแปด ไมโครวินาทีต่อวันเนี่ย จะทำให้การคำนวณตำแหน่งผิดพลาดสะสมไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ
สะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ แค่วันเดียว ตำแหน่งที่ จี พี เอส บอกอาจจะเพี้ยนไปถึง สิบ กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นเลย
สิบ กิโลเมตร โห งั้นก็คือระบบ จี พี เอส จะใช้งานไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียวถ้าไม่มีการแก้เรื่องเวลาตามทฤษฎีสัมพัทธภาพ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ใช้งานไม่ได้เลย
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าทฤษฎีที่ดูเหมือนจะไกลตัวขนาดนี้ จะเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีใกล้ตัวเราขนาดนี้แล้ว แล้วเขาแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะปล่อยดาวเทียม จี พี เอส ขึ้นไปเนี่ย วิศวกรเขาจะทำการปรับตั้งนาฬิกาอะตอม บนดาวเทียมให้มันเดินช้าลงกว่าปกติเล็กน้อยโดยเจตนาเลยค่ะ
ตั้งให้มันเดินช้าตั้งแต่บนพื้นโลกเลย
ใช่ค่ะ เพื่อชดเชยกับอัตราเวลาที่มันจะเดินเร็วขึ้น เมื่อมันขึ้นไปอยู่ในวงโคจรจริง ๆ ผลก็คือเวลาบนดาวเทียมจะเดินใกล้เคียงกับเวลามาตรฐานบนพื้นโลกมากที่สุด อันนี้เขาทดสอบยืนยันกันมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของการพัฒนาระบบ จี พี เอส แล้วค่ะ
อ๋อ เป็นการแก้ที่ต้นทางเลย
ค่ะ แต่นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการปรับแก้อื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก ซึ่งตัวเครื่องรับ จี พี เอส ของเราเนี่ยต้องคำนวณอยู่ตลอดเวลาด้วย
มีอะไรอีกบ้างครับ
อย่างเช่น การแก้ค่าความรีของวงโคจร eccentricity correction ค่ะ วงโคจรดาวเทียมมันไม่ใช่ทรงกลมเป๊ะๆ แต่มันจะรีนิดหน่อย
ครับ
ทำให้ความเร็วแล้วก็ระยะห่างจากโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยตลอดการโคจร ซึ่งก็ส่งผลให้อัตราการยืดหดของเวลามันก็ไม่คงที่ตามไปด้วย เครื่องรับ จี พี เอส ก็ต้องรู้รูปวงโคจรและตำแหน่งของดาวเทียม เพื่อคำนวณแล้วก็ปรับแก้ผลกระทบที่มันเปลี่ยนแปลงไปนี้ค่ะ
ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ยังมีอีกค่ะ ปรากฏการณ์ Sagnac Sagnac Effect อันนี้จะเกี่ยวกับเอ่อการที่โลกหมุนรอบตัวเอง
การหมุนของโลกก็เกี่ยวด้วยเหรอครับ
เกี่ยวค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเรายืนอยู่บนแผ่นเสียงที่กำลังหมุน และพยายามจะรับสัญญาณจากจุดเดิม การหมุนของโลกทำให้ตำแหน่งของผู้รับอย่างเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปในขณะที่สัญญาณกำลังเดินทางมาถึงทำให้ต้องมีการปรับแก้เวลาตามหลักสัมพัทธภาพที่เกี่ยวกับการหมุนนี้ด้วยค่ะ ไม่งั้นเวลาที่เทียบกันอาจจะคลาดเคลื่อนได้มาก โดยเฉพาะกับเครื่องรับที่อยู่ห่างกันมากๆบนพื้นโลก
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ แสดงว่าทุกครั้งที่เราเปิด จี พี เอส ใช้เนี่ย มันกำลังทำงานกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์อยู่ตลอดเวลาเลยสินะครับ สุดยอดจริง
ใช่ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยว่าทฤษฎีนี้มันสำคัญกับชีวิตประจำวันเรายังไง
ๆ ทีนี้เราเข้าใจแล้วนะครับว่า ความเร็วกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้เวลายืดหดได้ มีหลักฐานการทดลอง มีเทคโนโลยีที่ต้องใช้ประโยชน์จากมัน แต่คำถามที่ผมว่าหลายคนยังสงสัยอยู่ แล้วก็เจอในกระทู้ Reddit ด้วยก็คือทำไมล่ะครับทำไมธรรมชาติถึงออกแบบให้เป็นแบบนี้ อะไรคือเหตุผลที่ลึกสุดที่ทำให้เวลาต้องยืดหยุ่นตามความเร็วและแรงโน้มถ่วง
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วก็นำไปสู่แก่นของฟิสิกส์สมัยใหม่เลย คำตอบสั้นๆที่พอจะอธิบายได้ก็คือ มันเป็นเรื่องของเรขาคณิตของปริภูมิเวลาเองค่ะ
เรขาคณิตของปริภูมิเวลา
ค่ะ คือปริภูมิเวลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เวทีว่างๆ ที่เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้น แต่ตัวมันเองมีรูปทรง มีโครงสร้างของมันเอง ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป มวลสารและพลังงานเป็นตัวกำหนดความโค้งของปริภูมิเวลา
ครับ
ความโค้งนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วง และความโค้งนี่เองค่ะ ที่ส่งผลต่อเส้นทางที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเคลื่อนที่ไปในปริภูมิเวลา รวมถึงการไหลของเวลาด้วย เวลาจะไหลช้าลงในบริเวณที่โค้งมาก
อ๋อ เข้าใจเรื่องความโค้งกับแรงโน้มถ่วงแล้วครับ แล้วในกรณีของความเร็วล่ะครับ มันเกี่ยวกับเรขาคณิตยังไง
สำหรับความเร็ว ในสัมพัทธภาพพิเศษอาจจะมองคล้ายๆกับว่า การเคลื่อนที่คือการหมุนในปริภูมิเวลา สี่ มิตินะคะ
หมุนใน สี่ มิติ
ค่ะ คือผู้สังเกตที่เคลื่อนที่สัมพันธ์กันเนี่ย จะมีมุมมองต่อแกนเวลาในปริภูมิเวลาที่ไม่เหมือนกัน ไม่ตรงกัน จากมุมมองของคนหนึ่งเวลาของอีกคนจึงดูเหมือนเดินช้าลง เพราะมันมีการผสมผสานกันระหว่างมิติอวกาศกับมิติเวลาเกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่สัมผัสนั้น
ฟังดูเอ่อค่อนข้างนามธรรมนะครับ
ค่ะ มันเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่หัวใจสำคัญคือ อวกาศกับเวลามันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก
แต่ทั้งหมดนี้อะไรคือตัวกำหนดกฎเกณฑ์ของเรขาคณิตปริภูมิเวลา ให้มันต้องเป็นแบบนี้ล่ะครับทำไมมันต้องโค้งทำไมมันต้องยืดหด
คำตอบที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะอยู่ที่รากฐานสำคัญที่สุดของทฤษฎีสัมพัทธภาพเลยค่ะ นั่นคือความเร็วแสงที่คงที่
อ๋อ กลับไปที่จุดเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเรายอมรับสัจพจน์ข้อนี้ว่าความเร็วแสงในสุญญากาศต้องวัดได้เท่ากันเป๊ะเสมอ ไม่ว่าใครจะเป็นคนวัดหรือกำลังเคลื่อนที่ยังไงก็ตาม ผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ ตัวอวกาศและเวลาเองนั่นแหละ ที่จะต้องยืดหยุ่นได้
ต้องปรับตัว
ถูกต้องค่ะ มันต้องยืดออกหรือหดสั้นลงในมุมมองของผู้สังเกตที่ต่างกัน เพื่อจะรักษาให้กฎข้อนี้คือความเร็วแสงคงที่เนี่ยเป็นจริงเสมอสำหรับทุกคน
การที่เวลาไม่ตายตัวแบบนี้ มันเปลี่ยนมุมมองพื้นฐานของเราไปเยอะเลยนะครับ
มากเลยค่ะ มันนำไปสู่แนวคิดที่น่าฉงนหลายอย่างเลย เช่น การไม่มีอยู่ของปัจจุบันขณะที่เป็นสากล
ปัจจุบันขณะที่ไม่สากล
ค่ะ คือเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเกิดขึ้นพร้อมกัน simultaneously สำหรับผู้สังเกตคนหนึ่งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันเลยในมุมมองของผู้สังเกตอีกคนที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ ความพร้อมกันก็เลยกลายเป็นเรื่องสัมพัทธ์ด้วย ไม่ใช่สิ่งตายตัว
โห
แล้วแน่นอนมันก็ท้าทายแนวคิดเชิงปรัชญาเกี่ยวกับธรรมชาติของเวลาอย่างมากเลยค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะมองว่าเวลาเป็นเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลด้วยด้วยอัตราคงที่เท่ากันหมด
ครับ
กลายเป็นว่าเวลาเป็นมิติหนึ่งที่มีพลวัตยืดหยุ่นได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาวะทางฟิสิกส์ของผู้สังเกตแต่ละคนด้วย
มีคำถามน่าสนใจจากใน Reddit อีกข้อหนึ่งครับ เขาถามประมาณว่า สรุปแล้วเนี่ย แรงโน้มถ่วงทำให้เวลายืด หรือว่าการที่เวลายืดทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงกันแน่ อันไหนเป็นเหตุ อันไหนเป็นผลครับ
อ๋อ คำถามนี้ดีค่ะ มุมมองที่สอดคล้องกับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปมากกว่าก็คือ แรงโน้มถ่วง ซึ่งจริงๆ ก็คือความโค้งของปริภูมิเวลาที่เกิดจากมวลและพลังงาน เป็นตัวทำให้เกิดการยืดออกของเวลาค่ะ
แรงโน้มถ่วงเป็นเหตุ เวลายืดเป็นผล
ใช่ค่ะ การยืดออกของเวลา หรือความแตกต่างของอัตราการเดินของเวลา ณ ตำแหน่งต่างๆ ในสนามแรงโน้มถ่วงเนี่ย เป็นผลกระทบอย่างหนึ่งที่เกิดจากความโค้งนั้น การที่วัตถุต่างๆ เคลื่อนที่ไปตามความโค้งนั้น ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วง ดังนั้นความโค้งของปริภูมิเวลาจึงเป็นเหมือนต้นเหตุที่ครอบคลุมกว่าค่ะ
ชัดเจนเลยครับ วันนี้เราได้สำรวจเรื่องการยืดออกของเวลากันอย่างเข้มข้นมาก ๆ เลยนะครับ สรุปได้ว่าเวลาไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่เป็นสิ่งสัมผัสที่ยืดได้หดได้
ค่ะ ขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยหลัก คือความเร็ว ยิ่งเร็วเวลายิ่งช้าลง อันนี้จากสัมพัทธภาพพิเศษ
และแรงโน้มถ่วงยิ่งแรงโน้มถ่วงมาก เวลายิ่งช้าลง อันนี้จากสัมพัทธภาพทั่วไป
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากเรขาคณิตของปริภูมิเวลา แล้วก็กฎพื้นฐานเรื่องความเร็วแสงที่คงที่นั่นเอง
แล้วปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องในตำรา แต่เกิดขึ้นจริง วัดผลได้จริง ในการทดลองต่างๆ ตั้งแต่อนุภาคเล็ก ๆ ไปจนถึงนาฬิกาบนเครื่องบิน
ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีอย่าง จี พี เอส ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยทำงานได้อย่างแม่นยำ
ใช่ครับ รวมถึงส่งผลให้นักบินอวกาศบน I S S แก่ช้าลงไปนิดหน่อยด้วย
นิดหน่อยจริง ๆ ค่ะ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเอกภพที่เราค้นพบเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทฤษฎีเพ้อฝันนะคะ แต่มันมีผลกระทบต่อชีวิตและเทคโนโลยีของเราจริงๆ
ครับผม
แล้วก็ยังคงกระตุ้นให้เราตั้งคำถาม แล้วก็สำรวจธรรมชาติของเวลาและความเป็นจริงกันต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายการพูดคุยวันนี้ มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลของเราครับ เกี่ยวกับสถานที่ที่น่าจะมีแรงโน้มถ่วงรุนแรงที่สุดในเอกภพ นั่นก็คือใกล้ ๆ กับหลุมดำครับ
โอ้ หลุมดำ
ใช่ครับ ที่นั่นเนี่ยการยืดออกของเวลาจะสุดขั้วมาก ๆ ทฤษฎีทำนายว่าถ้าเรามองจากภายนอกที่ไกลออกไปเนี่ย เราจะเห็นเวลาของวัตถุอะไรก็ตามที่กำลังเข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ของหลุมดำ มันจะช้าลงเรื่อยๆ จนดูเหมือนกับว่าหยุดนิ่งไปเลยที่ขอบนั้นพอดี
น่าขนลุกเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ถ้ามีอะไรบางอย่างกำลังตกลงไปในหลุมดำนั้นจริง ๆ เนี่ย ประสบการณ์การรับรู้เวลาของสิ่งที่กำลังตก มันจะเป็นอย่างไร
อืม
มันจะรู้สึกว่าเวลาของตัวเองผ่านไปตามปกติเหมือนเดิม หรือจะรู้สึกว่าเวลาของตัวเองหยุดนิ่งไป เหมือนกับที่เราเห็นจากข้างนอก
เป็นปริศนาที่น่าคิดมากค่ะ
ครับ นี่เป็นปริศนาที่น่าขบคิด และอาจจะพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเวลา หลุมดำ และเอกภพของเราครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ